เอ้ย อีกแล้ววะ กูเพิ่งเข้าเมื่อกี้นี่นะกะ เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ กูเพิ่งเข้าเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย บักหำเอ้ย มึงเข้ามาตะกี้เนี่ย หลุดอีกแล้วหรือ โอ้โห เหนื่อยใจเหนื่อยแท้เนาะ เอ้ย เหนื่อยซะเนาะ เอ้ย บักโสเอ้ย ปะทาเอ้ย เมื่อไหร่โปรไฟล์มันจะออกทีวะ หมดกิจกรรมตั้งนานนะ โอเค ก็รอเข้าเกมไปเถอะ คงไม่เข้าง่ายหรอกไอ้เกมเนี่ย โอ้ย ใครได้ยินเสียงขวดน้ำก็ขอโทษด้วย บ้านเขาทำอะไรกันไม่รู้ ก็เข้ามาเลย นี่นะครับ ใครที่อยากได้ก็แค่เติม บ้านไทยเราก็น่าจะเติมแบบเนี้ยแหละ ไม่น่าแจกฟรี โอเค งั้นจบคลิปนี้ไปก่อนละกัน น่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้วอลนะ พี่ก็อ่านภาษาอินโดไม่ค่อยออก เพราะว่าพี่ตกภาษาอังกฤษ แต่มันเขียนว่าไอวอล ใครอยากได้ก็เติมเอา 100 เพชร บ้านเราก็น่าจะคล้ายๆกับโคโน่นะ น่าเกี่ยวข้องกับไอวอลแหละ ดูจากรูปอะ เพิ่มความทนทานให้ไอวอลหรือเปล่า ก็จบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันเข้าไทยเมื่อไหร่พี่จะมาอัปเดตใหม่นะครับ ถ้างั้นก็พี่ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย